สวัสดีครับ ผมวัดพีวันแร่นะครับ พบกับผมวันนี้ก็มากับคลัสดี Vertex นะครับ รุ่น ดับเบิลยู ที เอ เอ็ม พี สี่สองห้าแปดจุดสองห้า ดี นะครับ คลัสดีตัวนี้นะครับ มาพบกับความแรง สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ที่ หนึ่ง โอห์มนะครับ มีอยู่สองสีนะครับ มีสีทองแล้วก็สีเงินนะครับ silver นะครับ ดูจากกล่องนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับของจริงนะครับ มาดูกันนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีใบรับประกันสินค้า แล้วก็คู่มือนะครับ อยู่ด้วยกัน แล้วก็บูทเบสนะครับ ส่วนตัวสินค้านะครับ จะออกแบบมาสวยงามนะครับ ซิงค์เรียบเลยนะครับตัวนี้ จะให้วางให้ดูนะครับ ตัวนี้ หนึ่งโอห์มอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แรงมากครับ สามารถขับ สิบห้า นิ้วได้เลยนะครับ หนึ่งคู่ครับ มาดูปุ่มนะครับ ควบคุมนะครับ แล้วนี่ครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ สามารถซื้อหาได้ที่ พี วัน ทุกสาขาครับ หรือว่า พี วัน แพร่ก็ได้ครับ โทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง สอง หก แปด เก้า นะครับ ตอนนี้ พี วัน เราก็เพิ่มเป็น สิบแปด สาขาแล้วนะครับ เพิ่มเป็นระยองอีกหนึ่งสาขานะครับ ยังไงก็ฝาก Vertex ดับเบิลยู ที เอ เอ็ม พี สี่สองห้าแปดจุดสองห้า ดี ไว้ด้วยครับ